ผมสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาศึกษาไข่ผำครับผม ในรูปแบบของสายพันธุ์ครับผม สายพันธุ์ไข่ผำครับผมเนาะ สายพันธุ์ไข่ผำของเราอยู่ในบ่อฟาร์มเรานี้มีอยู่สองชนิดครับผมเนาะ มีอยู่สองชนิดครับผมเนาะ นี่เลยครับผม นี่เลย สาหร่ายที่แรกคือรูปแบบของสาหร่ายต่างประเทศครับผมเนาะ สาหร่ายต่างประเทศ สาหร่ายต่างประเทศครับผมเนาะ สาหร่ายญี่ปุ่นครับผม นี่ญี่ปุ่น สายพันธุ์ญี่ปุ่นครับผม ผสมกับไทยครับผม นี่เลย ชื่อว่าอิโรโกบ้าครับผม อิโรโกบ้าครับผมเนาะ สายพันธุ์นี้เลยครับผมเนาะ อันนี้ปล่อยได้ 3 วันครับผม ซื้อมา 10 กิโลครับผมเนาะ กิโลละ 80 ครับผมเนาะ รวมค่าส่ง 100 150 ครับผม ก็เป็น 950 พอดีครับผม นี่เลยครับผมเนาะ อิโรโกบ้า อิโรโกบ้าครับผม นี่เลยครับผมเนาะ ปล่อยได้ โอ้ สายพันธุ์นี้มันเร็วมากครับผม ใหญ่กว่าสายพันธุ์อีสานบ้านเราครับผม นี่อีสานบ้านเราครับผม 10 กิโลเหมือนกันครับผม กิโลละ 20 บาทครับผม นี่เลย อันนี้ปล่อยลงก่อน 1 วันครับผม ตั้งแต่วันที่ 23 ครับผม นี่ 23 อันนั้นปล่อย 24 ครับผม สายพันธุ์อีสานครับผม นี่เลย สายพันธุ์อีสานครับผม สายพันธุ์ไทยอีสานครับผม สาหร่ายไข่ผำครับผมเนาะ บ่อนั้นก็เหมือนกันครับผม นี่เลย สาหร่ายนี้ก็เหมือนกันครับผม นี่เลย เราดูสายพันธุ์แล้วก็มาวิเคราะห์ อันดับแรกก็วิเคราะห์ไปแล้วครับผม ในรูปแบบของปุ๋ย ปุ๋ยการเจริญเติบโตมีอะไรบ้างในรูปแบบของสายพันธุ์ แล้วก็ต่อมาเรื่องสายพันธุ์ครับผม วันนี้มาดูสายพันธุ์ครับผมเนาะ อันนี้คือรูปแบบของไทยอิสานครับ ไทยอิสาน ไทยอิสานสาหร่ายไข่ผำครับ สาหร่ายไข่ผำนี่เลย ลงวันที่ 22 ครับผม โอ้ 23 อันนี้คือ 23 อันนั้น 21 ครับผมเนาะ บ่อแรกคือ 21 ครับผม โอ้ ไม่ใช่บ่อแรกเนาะ ลงครั้งแรก คือบ่อที่ 4 ครับผม บ่อที่ 4 อันนี้บ่อที่ 3 บ่อที่ 4 21 วันที่ 21 บ่อที่ 3 วันที่ 23 ครับผมเนาะ ส่วนบ่อที่ 2 บ่อที่ 2 ครับผม บ่อที่ 2 บ่อนี้สายพันธุ์อิโรโกบ้า อิโรโกบ้าครับผม นี่เลย มาจากไทยญี่ปุ่นครับผม ไทยญี่ปุ่นผสมกันครับผมเนาะ นี่เลย ซื้อมา 10 กิโลครับผม 950 950 ครับผม นี่เลยเนาะ โอ้ เร็วมากครับผม นี่เลย ค่าน้ำ ค่า EC ค่าปุ๋ยก็น้อยกว่าในรูปแบบของไทยอิสานครับผม การแตกตัวและก็การขยายพันธุ์นี่สุดยอดเร็วๆ มากครับผมเนาะ นี่อีสานสาหร่ายนี่เลยครับผมเนาะ เรายังไม่ได้ในรูปแบบของออกซิเจน เราดูออกซิเจน แต่ว่ารูปแบบของออกซิเจนก็ดีครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ระบบน้ำและระบบออกซิเจนก็ในระบบน้ำไหลเวียนครับผม น้ำไหลเวียนวนดีครับผมเนาะ ในรูปแบบนี้คือในรูปแบบของสิ่งมีชีวิตในรูปแบบของอยู่ใต้น้ำก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่การขยายตัวและก็การสืบพันธุ์ และก็รูปแบบของการกินอาหาร และก็รูปแบบของ อยู่อย่างสงบสุขก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับผม มีทัศนคติวิสัยทัศน์และรูปแบบของสิ่งต่างๆที่ดีครับผม นี่เลย อิโรโกบ้า อิโรโกบ้าครับผมเนาะ สายพันธุ์สั่งเขาซื้อเข้ามาครับผม นี่เลย สั่งซื้อมาในฟาร์มอยู่จังหวัดอะไรนะ จันทบุรีหรือปราจีนบุรีนี่แหละครับผมเนาะ ประมาณนี้เลยครับผม นี่เลยสายพันธุ์มีสองสายพันธุ์ครับผม นี่เลย อิโรโกบ้า อิโรโกบ้าครับผม ส่วนสายพันธุ์ไทยอิสานครับผม ต่างกันมากไหม ต่างกันครับผม ต่างกันเลยครับผม นี่เลย ขนาดปล่อยก่อนครับผม นี่เลย 10 กิโลเหมือนกัน อันนี้ก็ 10 กิโลกันเหมือนกันครับผม นี่เลยครับผมเนาะ ก็ฝากไว้ว่าถ้าเราจะทำอะไรเลี้ยงอะไร หรือว่าทำกิจการอะไรเรื่องรูปแบบสิ่งต่างๆ ในรูปแบบของการขยายพันธุ์ หรือว่ารูปแบบของการมีในรูปแบบของรัฐบาลก็สื่อเข้าไปในรูปแบบนี้เลยครับผมเนาะ ถ้ามีศูนย์วิจัย ถ้าศูนย์วิจัยหรือรูปแบบสิ่งที่เราเข้าถึงในรูปแบบของข้าราชการก็เป็นอีกรูปแบบที่ดีครับผมเนาะ ก็ทำให้ศักยภาพของเกษตรกรและก็ปศุสัตว์อย่างเราพ่อค้าหรือว่ารูปแบบของงานอาชีพอิสระก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับผมเนาะ ก็มันทำได้หลายอย่างครับผมเนาะ เปลี่ยนแปลงไปทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอีกรูปหนึ่งให้เราอยู่ถูกที่ถูกเวลา แล้วก็ทำสิ่งต่างๆด้วยใจรัก และก็รูปแบบที่ทำได้ทำดีทำเด่น ทำให้เห็นทำให้ไวครับผมเนาะ ทำให้แล้วก็คิด ทำแล้วก็คิด คิดแล้วก็ทำครับผม นี่ก็สิ่งดีต่างๆที่มันดีครับผม นี่เลย ก็ฝากเพื่อนพ้องพี่น้องคนที่อยากจะทำสิ่งต่างๆเนาะ ส่วนผมก็ล้มมาเยอะแล้วครับผม สภาพสิ่งแวดล้อมหรือว่ารูปสิ่งแบบสิ่งต่างๆ ก็ยังไม่ตอบรับตอบโจทย์เท่าไหร่ครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ